ดวงชะตาลัคนาราศีตุลนะครับในเดือนมิถุนายน 67 นี้นะครับก็ในรอบนี้มาช้าหน่อยนะครับแต่ก็ มา ทันก่อน ช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับก็ถือซะว่า เป็นการ ไกด์ไลน์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังก็แล้วกันนะฮะมาช้าหน่อยด้วยปัญหาสุขภาพนะครับ ก็ในดวงชะตานะครับของลัคนาราศีตุลนะในเดือนมิถุนายน 67 นี้นะครับนะ ก็เป็นเดือนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะฮะต้นเดือนเนี่ยช่วงวันที่ 2 มิถุนายน ก็มีดาวพระอังคารเนี่ยนะครับยกย้าย เล็งดวงชะตาราศีนะครับแล้วการยกย้ายเนี่ยยกย้ายแล้วก็ออกจากตำแหน่งอริก็จริง แต่ว่านะไปเข้าทำมุมโยกกับ ดาวพระเสาร์นะครับซึ่งอังคารเสาร์เนี่ยก็เป็นคู่ดาวที่ไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ คราวนี้ส่งผลนะครับให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามา คราวนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของการได้เงินด้วยแล้วก็มีเรื่องของการใช้จ่ายออกไปด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยคุณจะต้องเจอกับรายจ่ายที่มาแบบปัจจุบันทันด่วนนะมาแบบปุ๊บปั๊บนะแบบปุ๊บปั๊บเสียเงินนะ <laughs> แล้วก็บางครั้งเนี่ย ในส่วนของสิ่งที่จะเสียเนี่ยก็เสียแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่จะได้มันก็มีเกณฑ์ที่จะได้มาแบบปุ๊บปั๊บ ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะครับทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่า จริงๆอังคารเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของราศีตุลและโคจรเล็งนะลัคนาราศีนะเป็นเกษตราธิบดีที่ราศีเมษเนี่ย ด้วยความที่ดาวเป็นเกษตราธิบดีครับแสดงว่ามันย่อมมีเรื่องดีๆนะมีเรื่องที่มั่นคงมีเรื่องที่สมบูรณ์เข้ามานะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องดีๆในเรื่องที่สมบูรณ์ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็จะมีรายจ่ายที่รอจ่อต่อท้ายอยู่นะด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นะครับที่ค้ำอยู่ในเรือนที่ 5 เมื่อเขาโยกสัมพันธ์กับอังคารแสดงว่ามีเหตุการณ์นะเสียเงินปุ๊บปั๊บปัจจุบันทันด่วนข้าวของเสียหายชำรุดนะหรือว่าของเนี่ยสูญหายนะครับทำให้เราต้องเสียสตางค์ในการที่จะไปซื้อของหรือว่าไปซ่อมแซมไป maintenance ตั้งแต่ของเล็กๆนะครับไปยันของที่ชิ้นใหญ่ๆอย่างเช่นยวดยานพาหนะเลยนะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องเสียสตุ้งสตังค์มันรออยู่นะครับแต่ถามว่าสิ่งเรื่องที่จะได้มันมีไหมมันก็มีเห็นไหมมันก็มีทั้งรับซ้ายจ่ายขวาเป็นลักษณะนี้แต่ว่าเก็บไม่ค่อยจะอยู่สักเท่าไหร่นะในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ดาวประจำตัวราศีตุลเนี่ยคือดาวศุกร์นะครับโคจรอยู่ในมุมที่ไม่เลวเลยนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นนะโคจรเนี่ยอยู่คู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาเป็นว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดาวศุกร์โคจรอยู่ในมุมมรณะซึ่งถือว่าให้โทษ ในช่วงครึ่งเดือนแรกชาวลัคนาราศีตุลก็จะต้องพบเจอกับเรื่องของ การเจ็บป่วยนะครับการเสียสตุ้งสตางค์แล้วนะครับการเก็บเงินไม่ค่อยจะได้แล้วถือเงินสดไม่ค่อยจะได้มีเรื่องต้องจ่ายบางทีอาจจะต้องจ่ายไปด้วยเรื่องของสุขภาพนะครับบางทีอาจจะจ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยว การซื้อ เสื้อผ้าการซื้อข้าวของต่างๆนะครับช่วงนี้เนี่ยกำลังมี เทศกาลเขาเรียกว่า Mid Year Sale <laughs> ก็ร้านค้าต่างๆก็มีโปรโมชั่นที่เย้ายวนใจนะฮะที่จะดึงเงินออกจากกระเป๋าเรานะราศีตุลหรือว่าลัคนาราศีตุลก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> หนึ่งในราศีที่ใช้เงินเยอะนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยเขาเรียกว่ากระเป๋ารั่วกันพอสมควรนะครับแต่ข่าวดีก็คือว่าตั้งแต่หลังวันที่14มิถุนายนนะครับนะเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ก็ดาวศุกร์นะครับก็ยกย้ายนะครับเข้าสู่ตำแหน่งราศีมิถุนซึ่งเป็นตำแหน่งนะที่ดีนะครับของราศีตุลครับนะก็ส่งผลนะครับทำให้ชาวราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย สามารถที่จะขยับขยายอะไรได้นะครับสามารถที่จะเก็บเงินอยู่สามารถที่จะมีเงินมีทองเข้ามาพอที่จะเหลือนะครับพอที่จะได้เหลือเก็บบ้างนะแล้วก็ โดดเด่นในเรื่องของ สถานะทางสังคมหน้าตาทางสังคมนะบางทีอาจจะต้องมีเกณฑ์ได้ไปพบเจอนะครับนะผู้คนต่างๆคนใหม่ๆบ้างนะครับจะเป็นเพื่อนฝูงจะเป็น connection ใหม่ๆบ้างครับมีเกณฑ์ที่จะไปพบเจอไปเรียนรู้นะครับไปออกงานสังคมนะคุณจะได้แต่งตัวสวยๆไปในสถานที่นะครับที่มีแอร์เย็นๆนะตกแต่งสวยงามนะก็จะได้ไปพบปะผู้คนนะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ proud นะภูมิมีความสวยงามหล่อสวยนะภูมิใจนะครับแต่ก็ยังมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินอยู่แต่ว่านะครับการไหลเข้าของการเงินก็จะดีขึ้นนะเกณฑ์การจ่ายออกจะน้อยลงในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยครึ่งเดือนแรกเนี่ยพยายามรัดเข็มขัดหน่อยนะครับส่วนครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะความโฟล์ความไหลลื่นในเรื่องของการเงินการทองจะดีขึ้นเห็นไหมฮะจะดีขึ้นนะครับมันก็จะเป็นจังหวะจะโคนเนาะ คราวนี้เนี่ยนะในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะ ไม่ได้ มามีบทบาทในการ support ชีวิตนะหรือดวงชะตาของคุณเท่าที่ควรไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรนะเป็นเจ้านายนะครับบางครั้งเนี่ย เราอาจจะต้องทำหลายๆอย่างด้วยตัวเองนะครับอาจจะพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ต้องบอกอย่างนี้มันไม่เชิงว่าจะพึ่งพาไม่ได้เลยแต่พึ่งพาได้ไม่เยอะนะ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านเนี่ยอาจจะดูในเรื่องของสุขภาพนะครับการเจ็บป่วยวันนี้อาจจะมีการเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ภายในบ้านนะของคุณพ่อคุณแม่นะครับการเจ็บป่วยในที่นี้นะครับนะก็ควบรวมนะครอบคลุมไปถึงในเรื่องของข่าวคราวของ การสูญเสียอะไรด้วยนะครับนะก็ไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นทุกคนเนาะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะครับของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนั่น ป่วยมีการป่วยเยอะแล้วป่วยหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้ดูแลใกล้ชิดเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับในส่วนของบริวารต่างๆก็ยังนะยังเขาเรียกว่าฝากผีฝากไข้ไม่ค่อยได้ต้องบอกงี้นะเพราะว่าดาวบริวารเนี่ยราศีตุลเนี่ยนะดาวบริวารเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียหายนะครับตั้งแต่ช่วง ประมาณสักนะครับปีที่แล้วนะครับเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยดาวบริวารก็เข้าสู่มุมอับนะครับนี่คือดาวพระราหูเพราะฉะนั้นเนี่ย ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนโดยแท้นะครับการที่คุณจะพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่เองเนี่ยก็ไม่เด่นนะครับนะเพราะว่าในช่วง ที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยก็คือ30เมษายนนะครับพฤหัสย้ายเข้ามุมอับ ก็พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายไม่ค่อยได้ ใน เรื่องของบริวารผู้ใต้บังคับบัญชา ก็พึ่งพาไม่ค่อยได้เหมือนกันเพราะว่าดาวดวงนี้เนี่ยสถิตเป็นอริเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปี66นะครับเดือนตุลาคมเพราะนั้นเนี่ยภาพรวมนะดวงชะตาลัคนาราศีตุลมันเป็นภาพรวมของการที่ต้องพึ่งพาตัวเองช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับแต่ข้อดีก็คือว่า ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะครับในช่วงนี้เขายังเดินอยู่ในมุมที่ไม่ได้เสียหายนะครับยังสามารถที่จะเอาตัวรอดได้พึ่งพาตัวเองได้ยังสามารถใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยนะครับแก้ไขปัญหาผ่านไปได้ยังสามารถที่จะพลิกแพลงนะครับพลิกสถานการณ์ต่างๆเนี่ย ต่อเนื่องไปได้ถึงประมาณสัก3เดือนนะอย่างที่เห็นเลยนะครับ3เดือนต่อจากนี้นะครับนะก็ถ้ามีปัญหาอะไรนะคุณสามารถที่จะแก้ไขได้นะมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ จนคนจะแก้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับเพียงแค่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า ไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ค่อยได้ ก็จะต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับในเรื่องของชื่อเสียงนะครับตำแหน่งแห่งหนนะครับในเรื่องของสถานะทางสังคมยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับนะถึงแม้ว่า คนอื่นจะคิดยังไงกับเราเราไม่ต้องสนใจแต่ว่าในสถานะของเรานะครับสถานะภาพของเราทางสังคมของเราเรายังมีเครดิตที่ดีครับเรายังได้รับการยอมรับ จากเพื่อนฝูงจากคนในสังคมนะครับเรื่องของตำแหน่งแห่งหนหน้าที่การงานครับยังถือว่าอยู่ในจุดที่ดีอยู่ในจุดที่น่าพึงพอใจใครที่เป็นนักลงทุนนะครับหรือทำธุรกิจต่างๆนะครับมีเกณฑ์ที่จะลงทุนนะครับเป็นเงินจำนวนมากนะครับเป็นวอลุ่มที่มากนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะได้กำไรมาในจำนวนมากเช่นเดียวกันนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราลงทุนไปนะ <laughs> มากแต่ว่ากำไรน้อยไม่ใช่ คราวนี้ลงทุนมากกำไรมากนะเพียงแค่ว่าต้องแยกกันนะลงทุนมากกำไรมากเพียงแค่ว่าตัวคุณเนี่ยก็มีรายจ่ายเนี่ยมากเหมือนกันนะมันมากทุกอย่างเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับหาเงินได้แน่นอนนะครับหาเงินได้นะหาเงินได้เยอะนะแต่รายจ่ายเยอะจะทำยังไงให้เราเหลือเก็บเนาะอาจจะแบ่งไปลงทุนบ้างไปซื้อ ของที่มันมีมูลค่าเป็นสินทรัพย์เอาไว้อย่างเงี้ยเพื่อเป็นการลงทุนในอนาคตก็ได้นะครับนี่คือเรื่องราวของราศีและลัคนาราศีตุลแถมนิดนึงนะครับในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับชาวราศีตุลเนี่ยคือช่วงนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดเนาะคุณก็มีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายเงินนะครับไปกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคู่ครองคนรักที่เพิ่งเจอนะเจอคนใหม่ๆถูกตาต้องใจนะต้องไปจ่ายเงินเยอะหน่อยนะครับหรือถ้าเกิดคุณมีคู่แล้วนะครับก็ให้ระมัดระวังนะเหมือนลิ้นกับฟันเลยนะการอยู่คู่กันนะครับเหมือนลิ้นกับฟันเลยนะครับมีการกระทบกระทั่ง อยากบางทีนะต้องพูดอย่างนี้บางทีอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้ <laughs> อยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้ก็ยังมีติดนะติดตรงนู้นตรงนี้นะครับยังมีอะไรที่มันสืบเนื่องกันยังเหนอะหนะกันอยู่ยังไม่สามารถเคลียร์คัดตัดจบกันได้นะครับก็ให้ใจเย็นๆนะให้ใจเย็นๆนะครับเพราะว่าอารมณ์ลีลาของความรักความสัมพันธ์มันไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่มันไม่ค่อยจะโรแมนติกสักเท่าไหร่มันจะเหมือนกับลิ้นกับฟันมันจะเหมือนกับเรื่องของการมีการกระทบกระทั่งกันอยู่ตลอดเวลาบางคนบางคู่ทะเลาะกันทุกวันนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ไปจากกัน <laughs> ด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะครับมันก็ยังเหนอะหนะกันอยู่นะครับเพราะนั้นความรักความสัมพันธ์เนาะถ้าคนโสดเจอคนที่ถูกใจเข้ามาแล้วก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะ เป็นคนที่ใช่เนี่ยมันก็ต้องดูกันยาวๆนะครับแต่ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะไอเกณฑ์ที่จะเลิกลานะครับเกณฑ์กระทบกระทั่งมีเกณฑ์การทะเลาะมีนะครับแต่ว่าเกณฑ์จะแบบเลิกลาไปเลยอะไรก็น่าจะยังเหนอะหนะนะยังไม่ได้เคลียร์กันสักเท่าไหร่นะครับนะก็ประคับประคองไปก่อนสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีตุลนะครับและนี่คือนะลีลาดวงชะตาของชาวราศีและลัคนาราศีตุลในเดือนมิถุนายน67ครับ